คำเตือนเนื้อหาในเกมมีความรุนแรงและการต่อสู้เนื้อหาในคลิปมีคำหยาบคายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
No, it, it wasn't me. Damien wielded the knife. Please, have mercy. Gallia est omnis divisa in partes tres. They're killing us! Oh God, have mercy! They're killing the prisoners in here!
เฮ้ยเงียบได้แล้ว
That's enough of that, you degenerate!
<laughs> เออเฮ้ยเยี่ยมทำอะไรเนี่ย สวัสดีคนด้วยครับอยู่กับ EASYGAME TV นะครับกับ Assassin's Creed Unity Part ทรี โอ้โหโดนโยนเข้ามาแบบหมูแบบหมา แล้วก็ปิดประตูใส่ อาโนยังมึนอยู่เลยฮะ โดนปืนตบฮะแล้วก็มาโผล่นี่ทันที แล้วก็เป็นลมไปเลย เป็นลมเป็นแรงไปแล้ว ลุกขึ้นตื่นจากความฝัน เรา น่าจะ ต้องกินยาพาราฮะตอนนี้ <laughs> อาโนอ่าแล้วก็ให้เราเล่นนะฮะ แล้วให้เราทำอะไร เดิน เจอลุงคนนี้นั่งอยู่ฮะ สวัสดีครับลุง
What are you staring at, pisspot?
มองหาอะไรไว้โถเยี่ยวโอ้โหมึงเรียกกูได้ได้โหดมากโถเยี่ยว โอ้ก็กดดูอันนี้มันอะไรเนี่ยกำแพงใครเขาวาดรูปพี่เลย ศิลปะน่าเขาเรียกศิลปกรรม มีตัวทองทองคุยได้ฮะแต่ นอนดีกว่าฮะ <laughs> ไม่สนใจพวกนี้ เขาเรียกว่า รีบนอนจะได้โตไวๆฮะอาโนบอก เฮ้ยที่นอนยังนุ่มไม่เป็นไร หยิบนาฬิกามาดูกี่โมงแล้วเปิดปั๊บ อึ๊บนาฬิกาตายหรือยังไม่ตาย ตายแล้วแหละคงไม่ได้ใช้ได้นานขนาดนั้น เก็บใส่กระเป๋ากางเกง จ้างให้ก็ไม่หายเพราะอยู่ลึกนี่กูใส่ลึก นอนละนอนหลับ จะฝันดีมันไม่รู้นะน่าจะปวดหลังน่าดู แกไปได้นี่มาจากไหนไอ้กระโถเยี่ยว ฉันไม่เล่นด้วยนะเว้ย เอาคืนมาเลย ไม่แย่งคืนไปสิ ถ้าคิดว่าแน่จริงนะ วันนี้กูตีคนแก่กูได้ตีคนแก่แน่นอนละ เพราะมึงไม่น่าจะให้กูง่ายๆก็เปิดมาก็โชว์เพลงดาบพี่เอาบักเอ้าเธอโชว์เพลงดาบพิฆาตก่อนเลยรอบเอ้ย เฮ้ยไม่ได้ต้องกิ้ง เฮ้ย บล็อกก่อน ถีบเข้าให้ตีเข่าตีปึ๊บถีบ โจมตีได้ดีไอ้โถเยี่ยว ดูซิว่าการป้องกันเป็นไง จืบอย่างนี้ไงเป็นอย่างนี้ยังไงล่ะโดนฟาดหัวคนแก่เลยล่ะกูชอบ แบบตีเฮ้ยกิ้งงอนเดี๋ยวทีผมผมเซียนบอกเลยว่าผมเป็นอาโนที่ผ่านการฝึกฝนมาเยอะตีทหารกูก็ฟันล่วงไปแล้วแล้วก็คนแก่ๆอย่างมึงจะสู้ได้ยังไงแรงก็ไม่มีฮะตีเลยนี่ฟาดเข้าให้หลายดอกแล้วยังไงเจ็บไหมอ่ะกิ้งหลบต่อกิ้งหลบโชเท่ไปทีตีเข่านี่แน่นี่ทีบตีอีกทีนึงติดกำแพงจิ้มเอ้าโดนต่อยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไม่เอาจริงเฮ้ยลุง โอ้โหเมื่อกี้นึกว่า อ่อนให้ผมอ่ะอุ้ยมันเอาจริงแล้วเมื่อกี้อ่อนให้ตอนนี้เอาจริงลุงผมก็ ผมก็เอาจริงได้เหมือนกันลุงฟาดเขาให้นี่แน่ นี่แน่ เอาของฉันคืนมา แล้วกลับไปวาดรูปบ้าๆของแกได้ละรูปวาดเลยก็นี่ไงเต็มไม่หมดเลยเนี่ย ยังก็มีไก่เขี่ยไปทั่วห้องขังเลยเนี่ย เอ้า หายไปไหนอะมานี่สิโถเยี่ยวนี่ปล่อยมือเลยนะ มองที่กำแพงสิมองไปที่กำแพง ตั้งสมาธิตั้งสมาธิดี นี่นี่มันคืออะไร ข้อความจากอดีตสิ ฉันเอาตัวเองเข้าไปในคุกตั้งครึ่งหนึ่งของปารีสเพื่อหามัน แกชื่ออะไรวะไอ้หนู อาโน อาโนวิกเตอร์ดอเรียนดอเรียนเหรอ อ๋อ จริงสินะ เปียร์แจเบลัก ฉันรู้จักพ่อของแก แกมันก็แค่นักเลง เขาตายอยู่ที่แวร์ซาย ปีอะไรนะเจ็ดหกหรือเจ็ดเจ็ดนะธันวาคมถ้าจำได้ไม่มีพยานรู้เห็นเหตุการณ์นี่แกรู้ได้ยังไงพ่อแกคือมือสังหารอาโนเขาอุทิศชีวิตเพื่อต่อสู้เพื่อเสรีภาพของมนุษยชาติ อยู่กับฉันไว้แล้วแกอาจจะมีชีวิตอยู่นานพอที่จะเข้าร่วมกับภาคีได้ เพื่อเป็นเกียรติแก่พ่อแก <laughs> ฉันมั่นใจนะว่าลัทธิของแกเป็นกลุ่มที่น่าเลื่อมใส แต่ฉันไม่สนใจหรอก และสิ่งที่ฉันสนใจคือการตามหาตัวเอลิส และแกคิดว่าจะทำอะไรได้ในนี้เหรอ สองเดือนต่อมา อีกที ตั้งใจเลยสิวะไอ้โถเยี่ยวข้างนอกเกิดบ้าอะไรขึ้น พลเมืองเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะคอยฟังไว้อีกเดี๋ยวโอกาสก็จะมาเคาะประตูหาเราแล้ว เฮ้ยหลบ เฮ้ย นั่นมันเสียงกระสุนปืนใหญ่ดิ บางครั้งเสียงปืนใหญ่จะคือโอกาส คุมตัวนักโทษเอาไว้ตามใช่ไหมนี่ เอาแล้วครับคนดู ได้เวลาที่เราจะต้องทำภารกิจแตกคุกเอ้ยแหกคุก เอาล่ะ เราก็มา take cover ข้างหลังแผ่นไม้ที่เตรียมเอาไว้ให้เราพร้อม stealth ชัวร์ๆฮะ แล้วทหารก็จะมาย้ายตัวนักโทษหรือหรืออะไรเขาก็เปิดประตูเข้ามาฮะแล้วทันใดนั้นที่เขาเห็นนักโทษหรือแค่นี้เขาก็ต้องสงสัยแน่นอนฮะว่าหายไปไหนกันผมก็จะทำการ ล็อกคอไอ้เจ้าหมอนี่แล้วเธอเฮ้ยเฮ้ยมันมี hidden blade ตั้งแต่เมื่อไหร่วะนะ <laughs> ต่อยนี่นี่โดนต่อย เอาละออกจากรูขี้นี่กัน แกตรงนั้นนะหยุดเลยนะ เร็วเข้าไอ้กระโถนเยี่ยววิ่งสุดตีนเลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ใกล้ๆฉันเอาไว้เถอะ ครับลุงแต่ตอนนี้กูเดินวนกูวิ่ง เอาล็อกอีกชิบหายกันมาไว้ก่อนแต่ฉัน <laughs> มาเราต้องกันเอาไว้ก่อนฮะเฮ้ยชึบเฮ้ยช่อเฮ้ยโชว์ฝึกกันลุงมาเยอะตะเพงกระชึก ตีทีนึงเอาไปคนละทีทึกชวัก พ่นน้ำแดงซะสมจริงเลยเนี่ย อือบอกแล้วว่าอย่าเอาน้ำแดงเยอะเอฟเฟกต์มันจะเปลืองงบเอ้ยมากันอีกละมาพร้อมลุยรอบนี้ตัวนู้นมีปืนยิงมันยิงใส่ก่อนเลยกดข้างบนเพื่อฮิวโอเคเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจัดการตัวตัวระยะไกลก่อนฮึบกิ้งหลบลักหลบย่อมมีบาดแผลเอ้ยมาจากไหนไม่แน่จ้ะ เอาไปคนละแผลเอาไปคนละสองแผลเอาไปคนละแผลนี่แน่นี่ นี่แน่เฮ้ย เข้าซี่โครงเฮ้ยยืนบักอะไรเนี่ย ปัดป้องไอ้จ้าเธอ นี่แน่ อืมโอ้โหอืมเขาเรียกว่าเล่นเล่นน้ำแดงแบบสมจริง เร็วไขได้ยังลุงเออเร็วไป ลุงนำไปผมวิ่งตามอยู่ไม่ต้องกลัวถ้าผมตายตรงนี้ก็จะเอาเฮ้ยลุงปาระเบิดเอาแล้วยังไงแล้วกูต้องวิ่งดิกูจะมายืนอะไรตรงนี้ ลุงเร็วออกเร็ว มันมันยังไม่มามันกำลังมาไปเร็วลุง เอจ้าเอวิ่งโหยดูมึงพลิ้วเดี๋ยวกูพลิ้วโชว์นี่ผมก็พลิ้วได้ผมก็พลิ้วได้ ลุงเร็วลุงเร็ว ตะแกรู้ตะแก เฮ้ยตรงตรงตามตะแกก็ลุงเฮ้ยลุงเอ้ยกูปีนผิดฝั่งเออโอเคค่อยๆไปใจเย็นใจเย็น ไปเร็วไปเร็ว โอ้โหกำลังเดือดนะทุกคน ต้องหลบหนีออกจากคุกคุกคุกขี้เอ่อ ไอ้ลุงบอกรูขี้นะฮะ <laughs> ต้องหลบหนีออกจากคุกตรงนี้ก่อนเอาละวิ่งแล้วอาโนเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีนโต๊ะเอ้ยเอ้ยอะไรของมึงเนี่ยเอ้ยมันจะไปเดินมันยึกยักติดบั๊กอะไรไม่รู้ไปเร็ว ลุงจัดการ เออถีบประตู เออแน่จริงก็ยิงมาสิเออมึงก็ไปท้าเขาเนาะเฮ้ยจัดการ เออลุงนี่เฮ้ยลุงเฮ้ยลุงเสียบได้ลุงมี Hidden Blade ผมไม่มีผมต้องจัดการด้วยมีดผมอะมันยิงโอ้ยอุ้ยเลือดหมดหลอดใจเย็นกิ้งก่อนมึงยิงนักใช่ไหมนี่แน่เอาไปคนละอุ้ย บล็อกได้ผมเอาจริงนักรบย่อมมีบาดแผลกดผิดกดสามเหลี่ยมนี่แน่ นี่แน่เป็นยังไงล่ะมึงเจอกูบ้างเฮ้ยอย่าทำลุงเฮ้ยมันตบลุงนี่ตบมันคือนี่ฟันมันคืนเลย อย่าทำลุงอย่าทำลุง ไปลุงลุง อะไรมึงจะเล็งมันทำไมมันตายแล้วไปเร็ว นำไปเลยลุงนักรบย่อมมีบาดแผลครับเลือดปลอมเต็มแขนเลยฮึบ ฮึบฮึบโอเค ได้อยู่เนาะอย่าล่วงนะล่วงตัวนี้กูเล่นใหม่เลยนะ ไปไปลุงพาปีนขึ้นบนสุดละ โอเค เฮ้ยเจอทหารตัวหนึ่งจัดการอ้าวมันไม่ให้สู้ฮะมันกลัวอ้าวลุงวิ่งผ่านนะกูวิ่งผ่านด้วย เออเออเออ ไอ้แกโมราอยู่ไอ้กระโถเยี่ยว ได้เวลาโดดแล้วไรนะคุกนี่ทำแกฟันเฟืองไปแล้วสักแก ฉันดื่มย้อมใจจัดการเรื่องนั้นไปนานแล้วทีนี้ก็ขึ้นมาอยู่นี่ฉันทำไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้เลยนี่แหละมือสังหารเขาทำกันไอ้หนู ถ้าหัวแกยังไม่หลุดออกจากบ้านแล้วก็นะมาหาเรา แกคือคนที่เหมาะสมมาก ลาก่อนไอ้โถเยี่ยว แก ถอยออกมานะ สวยแล้วไง ฮี เฮ้ย หนึ่งสองสาม Ubisoft Present Assassin's Creed Unity บัญญัติสังหารเสรีภาพเสมอภาคเงาอาฆาต เอลิส หึจี ต้อนรับกันดีจังเลยนะหลังจากที่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมาคนเราก็ต้องระวังตัวกันบ้าง เอลิสคือฉันนี่เธอเองทดแทนบุญคุณของพ่อฉันไม่พออีกเลย เอลิสได้โปรด เธอไม่มีทางเชื่อหรอกว่าฉันเป็นคนฆ่ามอนซิเออร์เดลแซ พ่อของเธอน่ะไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดไว้หรอกนะ พ่อของเราทั้งคู่นั่นแหละฉันรู้ว่าพ่อฉันเป็นใครอาโน และก็รู้ว่าพ่อเธอเป็นใครด้วย มันก็คงเลี่ยงไม่ได้สินะ เธอคือมือสังหาร และฉันเป็นเทมพลา เธอเธอเหรอไม่แล้วตกใจไหมล่ะ พ่อต้องการให้ฉันเดินตามรอยเท้าท่านเสมอ ตอนนี้ฉันทำได้แค่ล้างแค้นให้ท่าน คือจะสาบานได้ว่าฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยกับการตายของท่านเลยนะ ต้องเกี่ยวสิ ไม่ ไม่ คือฉันสาบานด้วยชีวิตนะ ว่าฉันไม่ได้ ไอ้นี่มัน จดหมายที่ควรถึงมือพ่อฉันในวันที่ท่านถูกฆ่า ลองอ่านดูสิ แกรนด์มาสเตอร์เดลาซา
Grandmaster de la Serre, I have learned through my agents that an individual within our order plots against you.
ผมได้รู้ ผ่านสายของผมว่า มีคนในภาคี ของเราวางแผนจะ กำจัดท่าน ขอให้ท่านระวังตัวในพิธีรับสมาชิกใหม่ในคืนนี้ด้วย
Tonight.
อย่าไว้ใจใครทั้งนั้น
No one,
แม้แต่กับ ผู้ที่ท่าน
even those you call friends.
นับเป็นสหาย ขอบิดาแห่งความรู้แจ้งจง
May the Father of Understanding guide
นำทางท่านด้วย
L.
ฉันเจอมันตกอยู่บนพื้นห้องของพ่อฉัน และมันยังไม่ถูกเปิด คือฉันไม่รู้ พ่อของฉันก็เหมือนกัน ฉันจะไปรู้ได้ยังไง เธอเธอไปเถอะ ขอร้องละ ไอ้นี่มันหมายความว่ายังไงกันนะ โอเคครับ งั้นเรามา free rundown โชว์กันสักหน่อย นี่ free rundown free running free rundown คือการ อ้าว โอเคสำเร็จ mission เราจะไป mission ต่อไปกันนะตอนนี้ เราขอกระโดดโลดอ้าวอ้าวโอเค เราขอปีนแล้วก็โชว์บรรยากาศในเมืองให้ทุกคนดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าในเกม assassin's creed Unity ชาวเมืองมันก็แน่นๆแบบนี้นะฮะ ทำให้ frame rate มันก็อาจจะมีตกบ้างนะครับ ถ้าคอมไม่แรงพอนะฮะ อันนี้ผมเล่นในเครื่อง PlayStation โฟร์ นะครับ มันก็ แกว่งๆอยู่บ้างนะ สามสิบ แต่อยู่ สามสิบ เฟรมเท่านั้นเองครับ ไม่ถึง หกสิบ นะ เล่นไม่ได้นะ หกสิบ เราก็ต้องไป ต้องปีนผ่านอะไรไปเอ่ย ปีนผ่านอันนี้เหรอ ใช่ป่ะ คนแน่นมาก ประชากรแน่นนี้คือกระตุกชัวร์ ผมหามุมปีน โอเค เจอมุมละ กระโดดขึ้นหน้าต่างปานนี้กัน เราต้องไปจุด question mark ไม่สิต้องมันบอกว่าเครื่องหมายตกใจสีดำๆข้างหลังนู่นฮะ โอเคเราก็เพื่อค่อยปีนไปเรื่อยๆกันโอเค ไม่พิ้วฮะตอนนี้ยังไม่เป็น assassin นะยังเป็นพ่อหนุ่มหัดปีนอยู่ฮะโอเคเราก็ ไปจุดมุ่งหมายกันดีกว่านะครับ ใกล้จะเข้าภารกิจที่อานูเป็น assassin แล้ว จากที่ ดูตามในเรื่องมานะอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บมันใกล้หรือยังก็ไม่รู้นะ เฮ้ยจึ๊บ อ่ะแต่ว่าเขาน่าจะไปหา ไอ้เบลกเบลก เบลกชื่ออะไร โอเคอ้าวไอ้นี่กูมาคนละฝั่งอะไรกูมาจากข้างหลังมาข้างหน้าไม่ได้มาข้างหน้าเนี่ยแต่ผมอ้อมหลังมา ดีมาก คือถ้าให้ที่อยู่มาตรงโต๊ะมันคงจะไม่น่าสนใจสินะ เอาล่ะตอนนี้เราต้องไปสำรวจ ที่ที่ เรามาอย่างจุดนี้มันเหมือนกับเป็นแผนที่นะไอเรียนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาถึงที่แล้ว ตอนนี้เราต้องปีนขึ้นไปข้างบนนะฮะ มีกระตุกนิดหน่อย ปึ๊บ จึ๊บโอเค เราจะปีนขึ้นไปข้างบนนะฮะเพื่อ ไปดูว่ามีอะไรอยู่รอเราอยู่มีอะไรรอเราอยู่ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย น้ำหอมอ่ะ หรือพัดลมหรืออะไรหรือแอร์ เดินไปดูสุดทางครับ เป็นเก้าอี้ตัวเดียวครับที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยฮะ ผมต้องดูก่อนนะว่าให้ทำอะไร อือฮะมองไม่เห็นอะไรเลย คือปีนข้างบนเหรอ เหมือนจะใช่นะเดี๋ยวขอสำรวจดูสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าข้างบนมีเก้าอี้ด้วยฮะ ทุกคนครับผมเจอแล้วฮะ มันคือเดือยที่อยู่ข้างบนทางเข้าฮะ เดินไปทำไมไกลไม่รู้ฮะ ปีนได้ด้วยฮะตรงนี้ มันก็ปีนขึ้นไปเลยฮะ เอาแล้วมันก็ลงเนี่ยฮะเออ ใส่อะไรเข้าไป ชึบ นี่ไง ใส่เหรียญ assassin เข้าไป ชูวับ ปั๊บ อ่ะมีหมุนด้วยอาโนรู้ดีจังวะ เกิดอะไรขึ้นมีอะไร เฮ้ยเสียงอะไรวะ โคคากโคคากจักโผล่มาเป็นบอสไฟไม่ใช่ ให้กูปีนฮะ ให้ผมปีน ปีเป็นเหมือนแบบว่าทดสอบแปดทดสอบอะไรบททดสอบก่อนถึงภาคีมึงต้องปีนให้ได้ให้ปีนให้เป็นอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะโชว์ปีนแบบขั้นเทพอะจึ๊บ อะจึ๊บอึ๊บอะจึ๊บฟ้าบอะจึ๊บนี่ไอ้น้องไอ้น้องเฮ้ยเฮ้ยจะล่วงจะล่วงเฮียเดี๋ยวแป๊บนึงโดดกลับก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวเสียทรงเฮ้ยจึ๊บอะทับอะพับอะทับอะฟึบปึ๊บอะจึ๊บโอ้โหผิวจัด เอ๊ะ ไม่กูกลับมาที่เดิมอะไร อ๋อให้โรยตัวเมื่อสุดท้ายมันก็ให้ผมเดินกลับมาที่เดิม ตรงเก้าอี้ และไม่เปิดตั้งแต่แรก กระโดดโรยตัวลงไปแล้วฮะ กว่าจะมาได้ได้โถเยี่ยว
What is this place?
ที่นี่มันอะไรเนี่ย วิหารไง
Place we can train and
ที่ที่เราสามารถฝึกซ้อมและเตรียมพร้อมห่างไกลจากหูตาของศัตรู นี่เราเพิ่งหนีออกจากคุกมาไม่ใช่หรือไงเนี่ย ที่นี่ไม่ใช่คุกเป็นศูนย์กลางของปราสาทเจ้าอุโมงค์นี่จะพาเราไปที่ไหนก็ได้ในเมืองโดยที่ไม่มีใครเห็น เรามีหูตาอยู่ทุกที่นั่นแหละจริงเหรอแต่การมองเห็นน่าจะเป็นปัญหาอยู่นะ แกเป็นคนไม่ชอบมองอะไรกว้างๆหน่อยเลยเราใช้ประโยชน์จากที่นี่มาหกร้อยปีแล้วไอ้โถเยี่ยว แล้วก็ยืนรอฉันอยู่ในเงามืดมานานเท่าไหร่แล้วเหรอเนี่ย ก็ไม่ได้นานมากหรอกเกียวเห็นตั้งแต่แกมาที่หอระฆังแล้ว
Well, it was quite
นี่เป็นทางเข้าที่สวยจริงๆนี่แกล้อเลียฉันเหรอ เฮ้ยเปล่าๆจริงๆนะไม่อยากกับทางเข้าโรงละครเลยอะปากได้เลยเรามาถึงละ ผู้สมัครเข้ามาได้ แล้ว ลูกหลานของชาวโตเลียนก็กลับมาหาเราจนได้และคิดว่าเจ้าจะไม่มาเสียแล้วอะไรถึงทำให้เจ้าเปลี่ยนใจล่ะ ผมแค่ไม่อยากวิ่งหนีความล้มเหลวของตัวเองอีกแล้ว ทั้งคุณเดลแซ และพ่อผม ผมแค่อยากทำให้มันถูกต้อง เจ้าแบกรับการตายของมิสเตอร์เดลแซไว้เพราะเหตุใดเหรอเจ้าคือคนลงมือเองเหรอ สำคัญด้วยเหรอ ยังไงก็ถูกกล่าวโทษอยู่ดี เขาแบกรับความรู้สึกผิดเอาไว้มากนะ ท่านมั่นใจในตัวเขาเหรอ ผมมั่นใจเขารับมือการทดสอบได้แน่นอน เราฝึกเขาให้เก่งขึ้นได้ งั้นก็ดีจากความมืดมิดเจ้าได้มาสู่แสงสว่างและจากแสงสว่างเจ้าได้กลับไปสู่ความมืดมิด จะพร้อมที่จะเดินทางสู่วิถีแห่งอินทรีย์หรือยัง ถ้านั่นเป็นการพูดว่าฉันอยากให้ช่วยให้ฟังดูหรูขึ้นแล้วก็ใช่ เช่นนั้น ก็จงดื่มสิ มันเกิดอะไรขึ้น มีใครอยู่ไหม กระโดดลงไปแล้วฮะ ว่ำว่ำว่ำนึกว่าหนังผี ไปถึงไหนเนี่ย เอาละครับตอนนี้เราลงมาสู่ อะไรไม่รู้ แต่ก็ต้องลุยฝ่าไป เหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆกับภาพความทรงจำในอดีตอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยรูปปั้นมันหันมามองเราทุกคนเฮ้ย มีเด็กน้อยสองคนกำลังวิ่งเล่นกันอยู่ฮะ ถ้าตอนนั้นผมไปกับพ่อผมก็คงจะโดนฆ่าด้วยไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้ก็ อาโนกำลังเดินอยู่ในจิตใจแล้วก็ความคิดของตัวเองนะครับว่าเขาจะสามารถเอาชนะบททดสอบในการดื่มน้ำร่วมสาบานของแอสซินได้ไหมเฮ้ย พ่อ รอก่อน ไอ้โฟเตอร์ อาโนเรียกพ่อโฟเตอร์ เฮ้ยจ้ะ กระโดด โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โห พื้นแตกโอ้โหมีอะไรบอกว่าให้ใช้ปูนตาจระเข้ <laughs> ไม่ได้ช่วยเลยขายของเลยเนี่ย รอก่อนเฮ้ยจะล่วง เอาละเราก็ต้องโอ้โหมันเป็น free running ของจริง เขาเรียกว่าทำภารกิจนี้มาเพื่อระบบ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  free running เลยนะฮะ โอเคกดเป็น อาร์ สอง โอ นะครับแล้วเอ้ยใจเย็นๆค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลง จะตายไหมเนี่ยกระดึบกระดึบโอเคไม่โดนไม่โดนโอเคปล่อยไหลเลย โอเคครับ ไปต่อปึ๊บโอเค วิ่งต่อวิ่งต่อ ลูกปั้นหันมามองมาน่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยพ่อไม่เออพ่อฉัน ตายฮะโดนทิ่มคอจริงๆตามในเรื่องไม่น่าใช่นะเพราะว่าเชวิ่งมาจิ้มนิ่มๆอ่ะ ไม่นะ ไม่นะพ่อ จดหมายที่ตามหลอกหลอนอาโนครับยังตามมาหลอกอีกฮะ อือหือ ฉากคุ้นๆเฮ้ย เฮ้ยรอก่อนเอออะไรเนี่ย แผ่นอะไรเนี่ย อือบอกแล้วว่าปูนไม่ดีโหโหแมงก่อเป็นตัวเลย เป็นก้อนหินเฮ้ยจะเปิดเฮ้ย จะล่วงล่วงตกไปนี่เล่นใหม่นะ ฮึบโอเค เย้ย เอ้ยอาโนมึงอะไรเนี่ยดีดี ปีนขึ้นไปปีนเข้าไป ทางนี้ทางนี้โอเค
If you can pluck your head from your own arse,
กระโดดโอเค
you'd make a fine
กระโดดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงยังยังอยู่เฮียตกใจเกือบล่วง โอเคกระโดดไป ไปด้วยความรวดเร็วปึ๊บโอ้โหอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ภาพในความทรงจำค่อยๆแตกสลายครับ ยามันทำให้เราหลอนประสาทแน่เลย ไม่นะ เฮ้ยคุณโดลาแซ คุณโดลาเฮือตายใช่ไหมนะใช่คุณโดลาแซไหม อ๋อ ไอ้ตาย เออเฮ้ยที่ไหนเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ว้าไปทั่วมั่วไปหมดครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ท่ามกลางฝูงฝูงเงานะฮะ เป็นฝูงเงาที่หันมามองเรา ทุกคนหันมามองเรานะฮะ แล้วก็ปิดปากปิดหน้าด้วยนะฮะ ผมก็เดินแทรกเข้าไปนะฮะ แล้วก็จะเอ้ย มีตัวดำๆอยู่นั้นต้องไปฆ่ามันนะขึ้นสีแดงแบบนี้ เราจะย่องไปทำการสังหารมันจากข้างหลังฮะ ไหนๆก็โผล่มาละ เอาแม่นๆหน่อยแล้วกัน เฮ้ยช่อ ทำการ ฝากเอาไว้ในใจเธอฮะเรียบร้อยครับแล้วก็ หลับพักผ่อนครับแต่ว่าตาไม่ เขาเรียกว่าตาหลับไม่ลงครับ นอนหลับตาตื่นนะอันนี้ เฮ้ยอาโน ตายยังวะ เฮ้ยโอ้โหหลับตาหลับแล้วครับไม่ตื่นแล้ว
These are the words spoken by our
นี่คือถ้อยคำที่ บรรพบุรุษของเราสั่งสอนต่อกันมา
that lay at the heart.
อันเป็นหัวใจหลักแห่งศรัทธาของเราจง
Stay your blade from the flesh of the innocent.
ยับยั้งใบมีดของ เจ้า จากเลือดเนื้อผู้บริสุทธิ์จงซ่อนตัวในที่โล่ง
จงอย่าทำให้ภาคีของเราตกอยู่ในอันตราย
Let these tenets be
จง ประทับกฎเหล่านี้เอาไว้ในใจของเจ้า
Follow them,
ยึดถือปฏิบัติกฎ
be uplifted.
แล้วจะพบความเจริญ
Break
หากไม่แล้ว
at your
เจ้าจะพบความพินาศ ลุกขึ้นซะมือสังหาร อาโนโดเรียนได้ตายไปแล้ว เขาได้จากโลกนี้ไปพร้อมด้วยบาปและความล้มเหลวทั้งปวง ที่กลายเป็นเถ้าธุลีจนสิ้น คืนนี้เขาได้เกิดใหม่อีกครั้งเป็นสมาชิกใหม่ของภาคีมือสังหาร
โอเคครับ part สามขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม part ต่อไปจะมาต่อแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้านะฮะวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม